Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? 'Cause I'm wasting all my time.
อากาศใช้ได้เลยแดดร้อน วันนี้ผมอยู่ที่ช็อกโกแลตวิว อ่ะเอาออกก่อนดีกว่าเราอยู่ ข้างนอก ผมมาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวผมพาไปดู วันนี้เราพามาดู FAZZIO เขาบอกว่าตัวเนี้ย ใหม่สุดวัยรุ่นชอบ แล้วรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวผมพามาดู รายละเอียดอะเรื่องสีสันก่อนนี่สีสันนี่ all new เลยนะครับ เป็นสีสันที่ทางยามาฮ่า เป็นอะไรที่ ทำมาเพื่อวัยรุ่นจริงๆแหมติดปากเลยผู้วัยรุ่น ก็ ต้องบอกว่า สีขายนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด6สี แน่นอน แล้วก็ สีอะไรบ้างก็มีสีเนี่ยสีขายนะครับเรามีสีเหลืองสีแดงสีอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราพาไปดูส่วนรายละเอียดผมจะบอกให้ฟังว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง ที่น่าสนใจ เริ่มที่นี่เลยครับ ไฟหน้า ครับดีไซน์ไฟหน้าทุกอย่างของรถ FAZZIO ตัวนี้ ดีไซน์เป็นแคปซูลนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ตัวโลโก้ด้านหน้าเห็นไหมครับก็ยังเป็นแคปซูล อีกทั้งเรือนไมล์ก็ยังเป็นแคปซูลนะครับ นี่ เป็นแคปซูลนาน เห็นไหมครับสวยงามถูกใจวัยรุ่น ไฟท้ายก็แคปซูลโอ้โห อะไรขนาดนั้นไฟท้ายไฟเลี้ยวโอ้โหแคปซูลหมดเลย แล้ว ติ๊กเกอร์ข้างก็ไฟก็แคปซูลโอ้โห นี่ครับ นอกจากนั้นแล้วเรามาดูเรื่องของ การดีไซน์ ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์จากโครง รถ Underbone นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ผู้หญิงผู้ชายไม่สูงหรือตัวสูงก็ขี่ได้ นั่นหมายความว่า คุณขึ้นคล่อมปุ๊บ ขาถึงแน่นอนนะครับถึงแน่นอนแล้วก็ ถ้าเป็นคนสูงหน่อยก็ เข่าจะไม่โดนด้านหน้า นะครับ นี่การตำแหน่งวางเท้าก็สะดวกสบายครับต้องบอกว่าตัวนี้ ยามาฮ่าทำมาสะดวกสบายจริงๆนะครับ ส่วนฟังก์ชันน่ะ ของตัวเรือนไมล์หรือตัวปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ยุ่งยากเลยสาวๆนี่ถูกใจแน่นอนสามารถ ใช้งานได้ อย่างเช่นตัวนี้ Start Stop System นะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแตรโอ้สตาร์ทเครื่อง ตัวนี้สตาร์ทเครื่องได้ต้องบอกว่ามีลด เขาเรียกว่าอะไรลดแรงลด เป็นมอเตอร์ generator ซึ่งสามารถสตาร์ทได้ง่ายๆต้องบอกอย่างนี้ นะครับและส่วนตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับใช้ เป็น ตัว key ธรรมดาไม่ใช่ตัวรีโมท นะครับแล้วก็ ตัวกล่องกล่องเก็บของใส่ขวดน้ำได้แล้วก็ตัวนี้ มีซ็อกเก็ต สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับข้างในนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถูกใจวัยรุ่นที่สาย โซเชียลนะครับ และที่สำคัญนี่ตัวนี้ปุ่มเก็บไอ้ที่แขวนของซึ่งตัวนี้จะให้มามากกว่าคนอื่นเขาคือให้มา2จุด แน่ ให้มา2จุดด้วยโอ้ซ้ายขวาแขวนสะใจเลย และที่โดดเด่นที่สุดก็คือโลโก้ เป็นแฟชั่น FAZZIO โม ตัวนี้บางคนจะบอกว่าเป็นอะไร มันเหมือนมันเปิดได้ครับ ซึ่งเป็น ที่เก็บแบตเตอรี่แน่แบตเตอรี่อยู่นี้นะครับ ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเปิดเบาะ กุญแจตัวนี้ครับก็ใช้ร่วมกับการเปิดเบาะด้วยเช่นกันไหนเราลองมาดู โอ้ลกไปหน่อยนะครับ เบาะจุใจนะครับ ต้องบอกว่าจุใจมากๆเก็บ ที่แล้วจุดสำคัญอีกที่หนึ่งนะครับคือตัวนี้แน่เชื่อมต่อแอปพลิเคชันโอ้โห จะทำไงครับเราก็โหลดแอปมาก่อนนะครับโหลดแอปเสร็จแล้วก็มาสแกนที่ตรงนี้จะมีตัวสแกน QR code อยู่ตรงนี้ นะครับ สะดวกสบายครับในส่วนของ รถรุ่นใหม่ของ Yamaha ตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็น Aerox NMAX R15 R15 อะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องของ Y Connect เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นเรื่องของการที่เราจะขี่สนุกสนานเดินทางไปไหนมาไหน จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาเสริมใน Y Connect นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เอาดูรูปร่างก่อนรูปร่างตัวนี้ก็ โอเคครับถูกใจวัยรุ่นตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ใส่เป็น sideboard ใส่เป็น sideboard หรือกระเป๋าเดินทางเล็กๆได้นะครับตัวนี้หรือ เปิดเบาะขึ้นมาแล้วถอดบาร์ออก ก็จะใส่ rack ข้างหลังได้นะเป็นของแต่งได้อีกโอ้โหเป็นอะไรที่ หรือคุณจะใส่ sideboard สองข้างกระเป๋าข้างหนึ่ง sideboard ข้างหนึ่งได้นะครับ ส่วน rack ท้ายเนี่ยครับคุณสามารถติดตั้งได้โดยคุณถอดบาร์ท้ายออกนะครับถอดออกแล้วก็ใส่ตัวแต่งเป็น rack ท้ายมานะครับก็ใส่กระเป๋าใส่อะไรไปได้เลยนะครับในส่วนอีกจุดหนึ่งครับที่ยามาฮ่าให้มาก็คือเรื่องของเบรก UBS ตัวนี้ก็จะกระจายแรงเบรก 70-30 นะครับหน้าหลังนะครับโดยการ กดเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็ทำงานด้วยอ่ะ เป็น ความปลอดภัยที่ยามาฮ่าใส่ใจมาด้วย เครื่องยนต์ โอ้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ จะบอกว่าเป็นของ Grand Filano ก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งตัวเป็นตัวท็อปและตัวชูโรงของยามาฮ่าในตอนนี้ แล้วตัวนี้จะแตกต่างจาก Grand Filano ก็ตรงที่ว่าอัตราทดเฟืองหลังที่ปรับเปลี่ยนเป็น 7.77 นะครับซึ่งจะทำให้การขับขี่เนี่ยออกตัวง่ายขึ้นแล้วก็แรงบิดมากขึ้น รวมกับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่า มีการปรับปรุงเล็กน้อยในท่อทางเดิน ID นะครับ รวมกับ rocker arm กระเดื่องวาล์วแล้วก็ จุดสำคัญหลายอย่างที่ ยามาฮ่าให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไดซิลนะครับลูกสูบ forging แล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าSMG นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นต้องบอกเป็นระบบที่ยามาฮ่าเนี่ย ใส่ใจมากคุณจะสามารถ จะช่วยในเรื่องของการออกตัว และการเร่งแซงนะครับโดยการบิดคันเร่งเพียงครั้งเดียว นะครับ เป็นตัวช่วยต้องบอกเป็นตัวช่วยเป็นมอเตอร์ช่วยในเรื่องของการออกตัวและก็การเร่งแซงแต่มอเตอร์ตัวนี้สามารถชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่ได้นั่นคือ คุณสมบัติของยามาฮ่าที่ให้มานะครับต้องบอกเป็นลักษณะเด่นเลยนะ ตรงไหนอีกเอ่ย ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ Blue Core ที่ยามาฮ่าภูมิใจนะครับ ทั้งแรงทั้งประหยัด ทั้งแฟชั่นวัยรุ่นชอบแน่ๆก็ ต้องบอกว่ากระแส FAZZIO ตัวนี้กำลังมาแรงนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามในช่องของไปทุกที่ที่มีทางด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์อย่าลืม ไว้พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, ooh, ooh.